บรรยากาศหลังวัดไทรเด้อพี่น้องนี่ ลมเย็นเย็นพี่น้องเนี่ย นะ แลงก็สิมีเวียนเทียนจ้ะ อยู่วัดไทร ตอนตอนนี้ก็บ่ทันได้มีคนดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นวันพระ พวกยายสมมา ถวายเทียน ก่อนเข้าพรรษาพี่น้อง เพราะว่ามัน ตรงกับวันหยุดพอดีก็เลยได้พากันมาทำบุญจ้ะ เย็นเย็นนะเบิ่งลมเย็นคักพี่น้องเอ้ย คลองน้ำ วัดไทร แล้วเบิ่งปลาอยู่หลังวัดพี่น้องมึงเนี่ยตาปลาปลาบ่อนนี่จ้ะนี่มึง พุ่นน่ะ บ้านข้างคลองพี่น้องมึงเนี่ย
อ๋อใต้บันไดนู่นมาแล้ว ใต้บันได เพชรตรงไปเลยหอฉัน
คลิป ทางนั้นตลาดเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ว่าสิให้เห็นน้องหญิงหญิงกับน้องมาลัยพี่น้อง
จ้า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  ไม่โซ่สวยลำจิ้มจ้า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 
เหมาแท็กซี่ไปเลยไปเลยใหญ่ผมเลย
จ้าจ้า เลยแค่นี้ก่อน จ้าจ้า จ้าจ้า
บรรยากาศในวัดดีดีพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า